เป็นข่าวที่เชื่อมต่อกับกล้ามากเก่งมากขอบใจ ข่าวที่เชื่อมต่อกับ ข่าว กลุ่ม แก๊งอันธพาลการเมืองในรูปของ ขบวนการ จัดการพระที่เห็นต่างที่ไอ้เจ้าโลนอิสระมันออกมาทำในฐานะเป็นคนใกล้ชิดสนิท กับวังนั้น วันนี้ ผมจะเอาอีกข่าวหนึ่งให้เห็นถึง ขบวนการ การก่อรูปองค์กรอันธพาลทางการเมืองที่ละลานประชาชนแบบกฎหมายยอยักษ์หายนี่มันชัดเจนมากขึ้น แล้วมันมีแต่จะก่อวิกฤตกับประเทศชาติมากขึ้นซึ่ง ไม่มีทางที่บ้านนี้เมืองนี้มันจะกลับคืนสู่ภาวะปกติ เป็นรัฐแห่งนิติธรรมรัฐที่ใช้บังคับกฎหมายอย่างเสมอภาคแล้วครับ วันนี้ ไม่เพียงแต่ ข่าวเรื่องพระ ที่แสดงตัวเป็นแก๊งอันธพาลทางการเมืองอาศัยศาสนา ก็คือไอ้เจ้าละโลดอิสระไอ้พุทธอิสระที่ออกมาข่มขู่พระ ทั้งๆที่ตัวมันเองก็ไม่ได้บวช หลังจากบวชแล้วสึกแล้วแต่มันยังแสดงตัวเป็นมาเฟียในแวดวงในฐานะเป็นเงาของเจ้าอารวาสตัวจริง ที่ออกมาข่มขู่ พระ ที่มาออกมาแสดงความคิดเห็นต่างๆทางสังคม ปรากฏว่าวันนี้มันมีขบวนการที่น่า วิตกกังวลหนักเข้าไปอีกก็คือ เกิดขบวนการ กลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นกลุ่มคนรักสถาบันครับ โดยปฏิบัติการไปจับ บุคคลต่างๆที่มันเชื่อว่าไม่จงรักภักดี แล้วก็จับเอามา ข่มขู่ บีบบังคับให้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ กลุ่มบุคคลนี้ที่เกิดเป็นรูปธรรมนี้อ้างชื่อว่าเป็นกลุ่มนักรบองค์ดำสองคาบสมุทร ไม่รู้ว่ามันนักรบองค์ดำหรือนักรบถั่วดำ <laughs> มึงเอาอำนาจอะไรมา ไม่ใช่เท่านั้นนะครับพออ้างตัวเองเสร็จ หนังสือพิมพ์ก็ลงว่ามันตั้งตัวเป็นศาลเตี้ยแล้วครับ เหตุเกิดที่ระยอง ผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อบุคคลนะครับ โดยเฉพาะบุคคลที่ตกเป็นเหยื่อของมันเนี่ย แต่ปรากฏว่า มันโพสต์ข้อความขึ้น เฟซบุ๊ก เป็นข่าวหนังสือพิมพ์มันระบุชื่อของไอ้วายร้ายพวกนี้ด้วยนะ เออมันกล้าถึงขนาดนั้นนะ ตามข่าวบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายน นะครับ กลุ่มบุคคลที่ใช้ เฟซบุ๊ก กลุ่มนี้ที่ใช้ชื่อว่า กลุ่มองค์ดำหรือถั่วดำเนี่ยนะสองคาบสมุทรเนี่ย ได้บุกบ้านบุคคลคนหนึ่ง ที่ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ที่จังหวัดระยองที่อำเภอแกลง แล้วก็จับตัวมาเฉยๆครับ ไม่รู้มันเอาอำนาจอะไรมันไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นครับเป็นอย่างนี้เขาเรียกแก๊งสเตอร์หรือเป็นมาเฟียหรือแก๊งโจรนั่นเอง แต่ผมบอกว่าแก๊งโจรพวกนี้ เป็นผลสะเทือนจาก สิ่งที่ รัชกาลที่สิบ ได้ทรงเปล่งสุรเสียงว่าเก่งมากกล้ามากขอบใจครับ ผมนึกบอกว่าคำว่าเก่งมากกล้ามากขอบใจในวันที่ยี่สิบสามตุลาคมปีที่แล้วที่หน้าวัดพระแก้ว ที่พระองค์ท่านได้พูด กับชายคนหนึ่ง ที่คุณนุ้ย ชี้เป้าบอกว่าคนนี้แหละที่ไปต้านกลุ่มคณะราษฎรท่านก็ดีใจ เปิดหน้าเลยครับว่า ผมบอกนั่นคือ จุดเปลี่ยนของสังคมไทยแล้ว นั่นคือจุดที่เปิดเผยถึงจิตใจของกษัตริย์แล้วว่ากษัตริย์ มีความรู้สึกอย่างไรกับประชาชน มีความอาฆาตมาตร้ายหรือว่าเมตตาอย่างไรมันบอกด้วยตัวมันเอง แล้วหลังจากนั้น ก็ มีคณะอันธพาลเกิดขึ้นไล่ตี จะทำร้ายคุณธนาธรที่นครศรีธรรมราชจะไล่ตี หัวหน้าพรรค และ ผู้บริหารพรรคที่เขาไปหาเสียงที่อยุธยาของพรรคก้าวไกล แล้วก็เกิดเรื่องอย่างนี้เยอะแยะ แล้วเราก็จะเห็นภาพปรากฏของไอ้โล้นอิสระ ที่เข้าเฝ้าใกล้ชิด ที่มีภาพในหลวงกระซิบที่ข้างหูนี่ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง มันชัดเจนแล้วแล้ววันนี้ก็เกิดกลุ่มแก๊งอันธพาลชัดเจนเลยครับที่อ้างความจงรักภักดีตำรวจก็ไม่กล้าดำเนินคดี ที่ผมจะเอ่ยนี่เป็นเอ่ยจากข่าวนะครับ คนที่อ้างว่าเป็นผู้จงรักภักดีต่อสถาบันและไปกระทำการผิดกฎหมายเนี่ยชื่อนายสุเมธตระกูลวุ่น หนูนามสกุลตระกูลวุ่นหนูหัวหน้ากลุ่มนักรบองค์ดำและนายรักวิทย์ยินดีหัวหน้ากลุ่มนักรบศรีวิชัยจันทบุรี องค์ดำบูรพาภักดีพร้อมทีมงานนักรบศรีวิชัยสองคาบสมุทร เป็นยังไงครับเอ่ยชื่อเลย แล้วรูปก็มีด้วย ถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก ด้วยแต่ตำรวจก็ไม่จับครับ รูปที่แสดงออกก็ชัดเจนนะครับ จับ แล้วก็อ้างว่า เขายอมสารภาพผิดหมด ไม่สารภาพยังไงล่ะตีนมึงเตรียมไว้หมดนั่นน่ะ ทั้งตีนทั้งมือทั้งไม้เตรียมใช้ทำร้ายเขา นี่ตกลงเป็นกระบวนการใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยครับ ที่จะทุบตีประชาชนผู้คนได้ไม่ต้องสอบสวนเลย นี่มันหนักกว่าหนึ่งหนึ่งสองเองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งหนึ่งสองวงเล็บหอหีบนะฮะ <laughs> วงเล็บวรนุช <laughs> เอาละก็ยังดีครับ คุณรังสิมันต์โรมก็ออกมาโต้แย้งเรื่องนี้ แต่ว่าสภาจริงๆมันต้องทำอะไรได้มากกว่านี้ครับ นี่มันสะท้อนเห็นชัดเจนว่ามันได้รับสัญญาณจากกล้ามากเก่งมากขอบใจ ตำรวจวันนี้ก็รู้สัญญาณพวกนี้หมดครับ ดังนั้นไอ้การที่ปราบหนักๆที่เราเห็นเหตุการณ์ในวันที่ยี่สิบ มีนาที่ผ่านมาที่ ยิงด้วยกระสุนยางเหมือนกระสุนจริง การปราบอย่างรุนแรงทุบตีประชาชน แล้วก็ยัดข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง ใครเจอข้อหาหนึ่งหนึ่งสองปั๊บตำรวจจะเร่งดำเนินการทันทีจับออกจากคุกอย่างโตโต้พอออกจากคุกที่นี่ได้รับการประกันตัวที่เป็นคดีธรรมดาไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสองมันก็รีบอายัดเอาไปอยู่ที่กาฬสินธุ์ทันที ทั้งหมดนี้มันใช่หมดแล้วครับ เมื่อเราประมวลเชื่อมต่อกันก็จะเห็นว่าเจ้าอารวาสตัวจริงมีจริงๆและสั่งการแล้วเพียงแต่เขาไม่ได้แสดงคำสั่งเปิดเผยข้างนอก แต่ว่ามีนัยยะว่ามึงทำไปเลยตำรวจไม่ดำเนินการใดๆ ตกลงบ้านนี้เมืองนี้มันก็จะกลายเป็นสภาพการของ รัฐล้มเหลวโดยสิ้นเชิงแล้วนะครับ อย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่านี่คือป่วนเพื่อเปลี่ยนทำไปซะครับ ก่อจลาจลไปเรื่อยๆนะครับไอ้พวก องค์ดำองค์ถั่วดำคาบสมุทรอะไรต่างๆเนี่ยที่จะใช้ชื่อสารพัดเนี่ยแล้วอ้างความจงรักภักดี ถ้าคิดว่าการจงรักภักดีแล้วทำร้ายผู้คนได้หมดทำต่อไปเถอะครับ แล้ววันหนึ่งเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ของประเทศไทย นี่เป็นภาวะตามทฤษฎีที่เราเรียกว่าทฤษฎีไร้ระเบียบ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียก Chaos Theory ไปหาอ่านดูได้นะครับ สังคมก่อนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆนั้นเขาสรุปเป็นทฤษฎีว่าถ้ามันเกิดอย่างนี้ มันกำลังส่งสัญญาณว่าจะเกิด การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เราเรียกว่าปฏิวัติประชาชนขึ้นในอนาคต ความสะใจของคนที่มีอำนาจ ความสะใจที่ได้ทำต่อบุคคลที่ ตนเองเกลียดชังอาฆาตมาตร้ายต่อประชาชนทั้งๆที่ตนเองเป็นผู้ มีอำนาจในประเทศ ถ้าไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกก็ลองไปดู ทศพิธราชธรรมคลิปมันก่อนนะครับที่สุนัยออกกับมหานิยมนี่แหละ คือถ้ากษัตริย์ไม่มีทศพิธราชธรรมเลยนั้นเนี่ยความชอบธรรมในการที่จะอ้าง ในการปกครองประชาชนมันก็ไม่มี แต่ท่านอาจจะไม่วิตกกังวลเพราะท่านถือว่า อำนาจอยู่ในมือ เมื่อเราจะใช้อำนาจเป็นธรรม ก็ขอให้ได้รับ ทราบถึงผลกรรมที่มันจะเกิดขึ้นจากสิ่งนั้นซึ่งประวัติศาสตร์บอกมาแล้ว กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสด วันนี้ แล้วก็ ทุกครั้งที่ดูรายการของสสสุนัยใน YouTube กรุณาอย่ากดข้ามโฆษณา ดูสักหน่อยครับเพื่อเป็นรายได้ ทำให้สถานี Sunai TV สามารถ จะมี กำลังในการเดินต่อได้ แม้ว่าวันนี้ในประเทศไทยได้ทราบมาว่าโฆษณาลดลงไปเยอะก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆ ที่เข้าใจนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี วี วี ไอ พี และ Super วี ไอ พี นะครับ เพื่อจะทำให้ รายการ เติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยกับสสสุนัยยังเดินได้ต่อไปแล้วพบกันใหม่ครับ ในวันเสาร์ครับสวัสดีครับ